สวัสดีค่ะ วันนี้อาลี่จะมาเก็บมะเขือเทศให้แม่ต่ายกันนะคะ เดี๋ยวเรามาเก็บกันเลย
ค่ะ มะเขือเทศนะคะ แม่ต่ายปลูกเอง บริเวณตรงนี้นะคะ ก็คือปลูกไว้สองต้นนะคะ แล้วก็เพิ่งจะมาลงต้นที่สามนะคะ ก็คือต้นนี้นะ วันนี้น้องอาลี่นะคะ มาเก็บมะเขือเทศใหญ่มากๆ เอาวางข้างๆหน้าสิลูก นี่เทียบ ใหญ่มากๆเลย จริงๆแล้วยังไม่แดงมากแต่ว่าเราต้องรีบเก็บนะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม
เพราะว่าอะไรอ่ะ
นก
มันจะมาจิกเหรอ
<laughs> นกมันมากัดใช่ โดนกัดไปแล้วหลายลูกนะคะ
เอาไปนี่มันหลบอยู่
อ่า ต้นมันอาจจะดูโทรมๆแล้วนะคะ ทุกคน เพราะว่ามันก็มีอายุไขของมันแล้วเนาะ แล้วเราก็เก็บกันไปหลายรอบแล้วนะคะ
อันนี้แดงแล้ว
อันนี้แดงมากนะคะ แล้วมันก็หลบๆอยู่ด้วย นกคงไม่เห็น
ต่อไปอันนี้
อ่า เด็ดมาเลย แล้วเรายังมีลูกอื่นๆอีกเยอะไหมคะลี่
อืม
นี่ลูกอื่นๆที่ยังไม่แดงนะคะ อยู่ล่างๆนะ นี่เปิดให้ดูนะคะ นี่ค่ะ
เต็มเลย
เต็มเลยตรงนี้ด้วย นี่มุมนี้ด้วยนะคะ เห็นไหมลูกยังเล็กๆอยู่มุมนี้ เอาใบนี้ออก นี่จะเห็นเลยนะคะ อืม เอ๊ะมีเหมือนมีอยู่ข้างใน อ่า มีอยู่ข้างในอีก
นั่นไง
นี่ตรงนี้ด้วยนะคะ
เราต้องไปทางนู้น
ทางนี้มีไหม มีอีกไหม
ไม่มี
นี่ลูกใหญ่ๆนะคะ แต่ยังไม่แดงนะคะ
นี่ตรงนี้
มาโอเค เด็ดมาเลย ต้นเขาก็จะดูโทรมๆหน่อยนะ อายุไขก็เยอะแล้วนะคะทุกคน อ่า มีลูกนั้นด้วยนะคะ คือปลูกแค่สองต้นแล้วเรามีมะเขือเทศกินตลอดเลย เนี่ย ตรงนี้ก็อีกหลายลูกเลยนะคะ ที่เขากำลังจะเจริญเติบโตมานะคะ พวงนั้นทั้งพวงค่ะทุกคน นี่ค่ะ ทั้งพวงเลยนะคะ เยอะแยะเลย ลูกนี้ไม่ค่อยสวยนะคะ เป็นอะไรเอ่ย ช้ำๆ ไม่เป็นไร เดี๋ยวตอนที่เราจะทานเขาเนาะ มาม่าก็จะไปหั่นดูว่าส่วนไหนเสียก็จะไม่เอา เอาแต่ส่วนดีไปกินเนาะ ได้ทั้งหมดกี่ลูกวันนี้
ได้ทั้งหมด เออเจ็ดลูกค่ะ
เจ็ดลูก แปดกับลูกนั้นหรือเปล่า ได้ไหมหรือไม่ได้ เหมือนตอนแรกเรานับว่ามีแปดเนาะ ตอนนี้ได้เจ็ด
ลูกนี้หรือเปล่า
อ๋อ ลูกนั้นเขาเป็นไรแล้ว ช้ำๆ หมูน่าจะเป็นหนอนเจาะ เสียดายเลยนะคะทุกคน หนอนเจาะ แต่มันก็เป็นธรรมดานะ เพราะว่าเราปลูกแบบไม่ใช้สารเคมีนะคะ
ที่
ไม่เป็นไรค่ะลี่ เอาใส่ในถ้วยไปเลยลูก
อันนี้ก็หนอนเจาะนะ
อืมอืมอืม มันก็จะมีหนอนมารบกวนได้อยู่แล้ว
เดี๋ยวขอไปล้าง
เพราะว่าเราปลูกแบบไม่ได้ใช้สารเคมีเลยนะคะ วันนี้ก็พาทุกคนนะคะ มาเก็บมะเขือเทศนะคะ มาให้ดูเลยว่าผลผลิตของเราเป็นอย่างไร ก็มีลูกสวยกับไม่สวยนะคะ ปะปนกันไป เนี่ยเราก็ได้มาหนึ่งถ้วยแบบนี้นะคะ แล้วก็มะเขือเทศที่อยู่ตรงนี้นะคะ หลายๆคนก็รู้แล้วเนาะที่ได้ติดตามคลิปของต่ายนะคะ มีมีทั้งหมดด้วยกันสองต้น ต่ายเพิ่งเอาต้นที่สามมาลง บริเวณนั้นนะคะ เพราะเห็นว่าดินเนี่ยเราปรุงแล้วเราก็ดูแลเรามีการเติมธาตุอาหารอยู่แล้วนะคะ ก็เลยได้เอามา เนาะ อ่ะวันนี้เจ้าเหมียวตามมาด้วย อ่ะฮั่นเอาไปให้ยายไปลูกไปเก็บเข้าตู้เย็นนะครับ ต่อไปนะคะต่ายก็จะพาทุกคนไปดูมะเขือเทศที่ต่ายปลูกอยู่ ในแปลงนะคะ เดี๋ยวเดินตามมาเลยนะคะ มีอีกด้านหนึ่งนะคะ เป็นมะเขือเทศที่ปลูกอยู่ในแปลงค่ะ ตอนนี้เขาออกลูกแล้วนะคะ เห็นไหมเอ่ย หลายๆจุดเลยนะคะ นี่นะคะ ออกลูกแล้วนี่ค่ะ อ่า มาแล้วนะคะ สัญญาณมาแล้วนะคะ มีลูกออกมาแล้วนะคะ ในช่วงที่มะเขือเทศออกดอกออกผลแบบนี้นะคะ ต่ายก็เคยย้ำแล้วเนาะ ไม่ใช่มาบำรุงตอนนี้นะคะ ต้องบำรุงเขาตั้งแต่เริ่มออกดอกเลยนะคะ ฮอร์โมนไข่ ฮอร์โมนน้ำสดนะคะ ต้องไม่พร่องนะคะ ใช้เป็นประจำนะคะ เวลาใช้เนี่ยไม่ต้องใช้เยอะแต่ให้ใช้เรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวต่ายก็จะพาทุกคนมาราดรดต้นมะเขือเทศนี้กันนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามชมในคลิปหน้าๆด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ให้อาลี่สาวน้อยมาเก็บมะเขือเทศนะคะ แล้วก็อัปเดตมะเขือเทศที่อยู่ในแปลงนี้ให้ชมกันด้วยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ